สวัสดีค่ะ หน้าที่ทุกเย็นคือเดินมาเปิดไฟหน้าบ้าน ไฟตู้น้ำมันหยอดเหรียญ เมื่อกี้ไปเปิดแล้ว กับไฟตู้น้ำหยอดเหรียญ หน้าที่ประจำ หน้าที่ประจำ นี่ค่ะ เปิดไฟ บรรยากาศยามเย็น ร้อนมากเลย ครึ้มทั้งวันแต่ว่าไม่มีฝน ออกหน้าบ้านแค่นี้ก็ต้องใส่แมสอะค่ะ ตอนนี้กลัวไปหมดแล้ว <laughs> อ้วน หมาสุดรัก ตัวนี้แสนรู้มากเลย อ้วน เปิดไฟละ ดูไฟศาลพระภูมิ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายนะคะ ต้นมะขาม ต้นมะขาม ต้นมะกรูด สวนครัวของคุณตาพริกค่ะ เห็นไหม โรงเก็บของ ง่ายๆ สไตล์บ้านเรา โอเค วันนี้มารู้จักกันแค่นี้ก่อนเนาะ บริเวณบ้าน ตัวบ้านเดี๋ยวค่อยดู กำลังทำนะคะ กำลังก่อสร้าง ที่กว้างมากสองไร่ บ๊ายบาย สู้ๆนะ